สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากโรงกลึงมานิจกลครับ วันนี้พามาส่งแบบหล่อเสารั้วลวดหนาม 3 นิ้ว 20 รางยาว 6 เมตรนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งออปชั่นพิเศษนะครับ ตัวกั้นหัวแหลมนะครับทำความยาวที่ 3 ระยะด้วยกันนะครับเมตร50 เมตร80 2 เมตรนะครับ ตัวประเด็นนะครับเมตร80นะครับ เป็นระยะใหม่นะครับที่ลูกค้าขอมานะครับ เราสามารถหาวิธีการจัดวางให้ได้นะครับ ว่าวางตัวกั้นในรูปแบบใดสามารถผลิตเสาได้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นมาดูตัวแบบกันก่อนครับว่าเป็นลักษณะยังไงบ้างนะครับ วันนี้มาติดตั้งงานที่ลูกค้าที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ลูกค้าทำงานพวกแบบหล่อแผ่นพื้นอยู่แล้วนะครับ ก็ในเรื่องการดึงลวดเป็นกันอยู่แล้วนะครับ ก็เพราะงั้นไม่ต้อง training อะไรมากมายนะครับก็วันนี้ถ่ายตอนติดตั้งอะไรไม่ทันนะฮะทุกอะไรพอลูกค้ามาปุ๊บ เตรียมดึงลวดใส่แบบเรียบร้อยพร้อมจะเทปูนแล้วนะครับทั้งนั้นเดี๋ยวมาดูอะไรกันคร่าวๆก่อนนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับด้านหน้านะครับเหล็กเสียบรูรอยลวดหนามนะครับ อันนี้ก็มัดมานะครับ35 อันนะครับ ต่อมาเหล็กคาดตัวกั้นนะครับ ตัวกั้นส่วนที่เหลือนะครับ ตัวกั้นแบบตัดตรง คานเขย่านะครับ ตัวนี้ไฟ3เฟสนะครับ เดี๋ยวนี้เราติดสวิตช์มาให้แล้วได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ที่ครับคือตัวเอกนะครับ ก็คือตัว แบบหล่อเสารั้วหนาม 3 นิ้ว 20 ราง ยาว 6 เมตรนะครับ ปรับระดับความสั้นความยาวของตัวเสาได้นะครับ อยากทำสั้นทำยาวเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ดึงลวดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ปูนอยู่ที่ 0.68 คิวนะครับ ถ้าทำตัวอย่างในรูปเนี่ยนะครับทำความยาวที่เมตร50นะครับทำได้ครั้งละ 80 ต้นนะครับ ถ้าทำ2เมตรได้ 60 ต้นนะครับ ทีนี้ใน 1 รางเนี่ยนะครับ จะร้อยลวด PCY นะครับ 2 เส้นนะครับ ต่อต้นนะครับ เป็นแนวทะแยง อย่างนี้นะครับ อันนี้ 20 รางก็ใช้ลวดอยู่ 40 เส้นต่อต้นนะครับ ตัดความยาวลวดอยู่ที่6เมตร40นะครับ เผื่อมา 40 เซนนะครับ จากตัวแบบนะครับ แบบของเราเนี่ยรางจะยาว 6 เมตรพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ ถ้าใช้ตัวกั้นแบบตัดตรงนะครับ ความยาวเสาจะหายไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวกั้นเนี่ยมันจะแทรกความยาวเสานะครับ แต่วันนี้ ลูกค้าใช้ตัวกั้นแบบหัวแหลมนะครับ หัวมันจะแหลมมาตรงนี้นะครับ เป็นตำแหน่งที่เราตัดลวดได้นะครับ ก็จะได้ความยาวที่ใกล้เคียงเต็มนะครับ วันนี้ทำความยาวที่เมตร50นะครับ จะแบ่งได้ด้วยกัน 4 ล็อกนะครับ ล็อกที่ 1 นะครับ ล็อกที่ 2 ล็อกที่ 3 นะครับ ล็อกที่ 4เทคนิคการวางตัวกั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูว่าการวางตัวกั้นเนี่ย ถ้ามีหัวแหลมด้วยเนี่ย การวางเนี่ยมันจะต้องซีเรียสนิดนึงนะครับ ให้ตัวหัวแหลมเนี่ยอยู่กับรูหัวเสา10 เซนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับรูหัวเสา10 เซน เห็นไหมเอ่ย นะฮะ เพราะไอ้หัวแหลมเนี่ยเราจะไม่ได้ลงดินนะครับ จะไปโชว์ไว้ด้านบน เพราะงั้นเทคนิคการวางก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ถ้าทำเมตร50นะครับ ต้องใช้ตัวกั้น ตัดตรงร่วมด้วยนะครับ การวางนี้ก็คือ หัวแหลมอยู่ตรงนี้ มีรูเสา10 เซนไว้อยู่ตรงนี้นะครับรูที่1ต่อมารูจะเป็นรูห่างกัน20 เซนตลอดแนว นะครับ ต่อมาหัวแหลมแล้วนะ ตรงนี้ก็จะใช้ตัวกั้นแบบตัดตรง นะครับเป็นตัดตรงไอ้ตัวนี้ไว้ลงดิน อันนี้ก็คือท่อนที่1ท่อนที่2ก็คือตัดตรงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วแหลมก็จะมาอยู่อีกด้านหนึ่ง แหลมมาอยู่ด้านนี้ด้านนี้สังเกตตัวกั้นหัวแหลม จะเข้าหากันทั้งคู่นะครับ แหลมทั้งสองด้านเลย แล้วตรงนี้จะมีรูหัวเสา10 เซนทั้งสองด้านแหลมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่รูหัวเสา10 เซนรูหัวเสา10 เซน เวลาช่างไปปักลวดหนามก็ใช้อ้างอิงระดับจากตรงนี้นะครับ ต่อมาตรงนี้หัวแหลมแล้วนะตรงนี้หัวแหลมแล้ว ตรงนี้ก็ต้องเป็นตรงนะครับเป็นตรงเพื่อเป็นโคนเสา ก็ตรงทั้งสองด้านเลยนี่ก็โคนเสา นะครับพอนี้เป็นตรงแล้วเป็นโคนเสาแล้ว ก็ต้องมาเป็นด้านนี้หัวแหลมอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือรูหัวเสา10 เซน เพราะงั้นการวางเนี่ยมันก็ จะวางต้องใช้เทคนิคในการวางหน่อยไม่งั้น จะผลิตเสาออกมาเนี่ยรูหัวเสาอาจจะไม่ได้ตามระยะที่เราต้องการ นะครับอันนี้ผมก็ ทำแผนผังมาให้ลูกค้าดูแล้วเดี๋ยวจะขึ้นให้ตอนจบดูว่าการวาง3รูปแบบวางได้ยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูที่ระยะอื่นกันนะครับ อันนี้เรามาดูการวางระยะความยาวเสาที่2 เมตรนะครับในตัวกั้นหัวแหลมนะครับ ผมให้นับตัวกั้นที่ผมวางไว้ข้างบนนี้นะ เพราะอันนี้ลูกค้า ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นตัว1.50 มนะครับ ก็คือเรายึดตรงนี้เป็นตัดตรงนะครับยึดด้านนี้เป็นตัดตรง นะครับแล้วก็ไอตัวเนี่ยรูเนี่ยเราเจาะไว้50 เซนตรงนี้นะ1 2 3 4ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คือ2 เมตรนะสังเกตง่ายๆคือขาโต๊ะนี่แหละ ขาโต๊ะของเรา นะฮะก็คือช่วง2 เมตรแล้วนะครับเพราะโต๊ะนี้มันยาว6 เมตรนะฮะ ก็คือด้านนี้ เป็นด้านแหลม ด้านนู้นเป็นตรงนะครับ ต่อมาตรงนี้เป็นตรงนะ แล้วก็นับไปอีก4ช่อง1 2 3 4ก็มาเจอตัวกั้นอีกชุดหนึ่งก็คือขาโต๊ะนี่แหละครับขาโต๊ะอีกช่วงหนึ่ง ก็จะเป็นช่วง2 เมตรตรงกลาง ทีนี้จะเป็นตัวกั้นวางชนกันอย่างนี้นะครับ ตัวกั้นวางชนกันอย่างนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นแหลมแล้ว ด้านนู้นก็จะเป็นตรง พอมาด้านนี้ก็เป็นแหลมนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสุดด้านของโต๊ะก็จะเป็นตรงไป อันนี้คือ การวางที่ 2 เมตรนะครับ ทีนี้มาดูระยะที่3นะครับระยะที่ความยาว1.80 มนะครับลูกค้า อยู่โซนภาคเหนือภาคใต้เนี่ยจะมีระยะที่ แปลกๆมาเยอะนะฮะ2 เมตร 10 เมตร 80 เมตร 70เนี่ย ก็คือบางทีมันจะไม่ลงหน่วยเป๊ะนะฮะ โต๊ะเรายาว6 เมตรเนี่ยทำ1.80 มมันเหลือเศษเยอะนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันจะมีเทคนิคการวางอยู่ที่ว่าจะพอทำได้นะครับในระยะ1.80 มอย่างเงี้ยนะครับก็คือต้องยอมทิ้งลวดนะครับ อันนี้นะครับ ก็เราอ้างอิงมาจากตัวระยะวางที่2นะครับหรือระยะวาง2 เมตรนี่แหละ เรามาใส่ตัวกั้นที่โคนเสาเลยตัดตรงอย่างนี้เนี่ยผมเจาะรูไว้ให้ลูกค้าละ นะครับ1.80 มตรงนี้นะฮะ ลวดตรงเนี้ย ปูนตรงนี้จะไม่ได้เท และลวดที่อยู่ตรงเนี้ย ต้องทิ้งไปนะครับ ทิ้งเลยตัดทิ้งเลยตัดลวดทิ้งตรงนี้ลวดนี้ใช้งานไม่ได้เลยเอาไปทำอะไรไม่ได้ เพราะงั้นเนี่ยทำ1.80 มได้ แต่ก็คือต้นทุนในเรื่องลวดเนี่ยเราต้องเอามานับด้วยนะครับเพราะว่าในเชิงการผลิตเนี่ยมันเอามาใช้แต่มันไม่ได้ติดไปกับเสา มาดูนะฮะ ก็คืออันนี้ตัดตรงโคนเสาทิ้งลวด20 เซน อันนี้ก็มาที่ตัวเสาหัวแหลมตรงนี้ นะครับหัวแหลมตรงนี้ ตรงนี้ก็ย้อนเหมือนเดิมนะยึดจาก2 เมตรนี่ก็หัวแหลมนะครับ ต่อมา ก็จะมาเป็นตัดตรง ทิ้ง20 เซนเนี่ยก็คือวางนี้ ทิ้ง20 เซนอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ลวดที่อยู่ตรงนี้นะครับจะทิ้งเลย ตรงนี้ก็จะเป็นหัวแหลมอีกทีหนึ่ง ต่อไปด้านหลังนู่นจะเป็นตัดตรง ก็ต้องวางตัวกั้นตัดตรงอย่างนี้ ทิ้งด้วยอีก20 เซน อันนี้ผมวางดูบนโต๊ะให้ดูนะ อาจบางท่านอาจจะไม่นึกภาพไม่ออกนะครับ ให้ดูคร่าวๆว่า สามารถแบบตัวนี้มันสามารถพลิกแพลงความยาวได้หลากหลาย ระยะนะ1.50 ม 1.80 ม 2 เมตร 2 เมตร 50 3 เมตร ทำได้หมดนะครับอยากจะทำระยะเท่าไหร่ นะครับแต่ทีนี้การวางหัวแหลมเนี่ยต้องดูให้ดีว่ารูหัวเสา10 เซนจะต้องวางให้ได้นะครับ โอเคก็อธิบายเรื่องการวางตัวกั้นไว้โดยประมาณเท่านี้นะฮะ หลังจากตัวดึงลวดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มา ใส่เหล็กเสียบรูร้อยลวดหนามนะครับอันนี้จะเป็นระยะรูร้อยลวดหนาม20 เซนนะครับตลอดแนวเสานะครับช่วงหัวเสานะครับจะเป็นอยู่ที่10 เซนนะครับ อันนี้เสียบด้านข้างนะครับเสียบทีนึงเนี่ยทะลุ20 รางเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กเพลาครับก็งาน service ก็ง่ายนะครับแบบอายุงานใช้งานนะ5 ปี 10 ปีนะครับถ้าเหล็กพวกนี้มัน สนิมหรือมันบุดเบี้ยวๆนะครับก็ซื้อเปลี่ยนได้ง่าย service ได้ง่ายนะครับ ก็เน้นให้ใช้ทำงานง่ายหาอุปกรณ์ซ่อมแซมได้ง่ายนะครับ เสียบไปให้มันทะลุเลยนะครับ ห้ามลืมเสียบนะครับถ้าลืมห้ามลืมเสียบเนี่ยน้ำปูนจะเชื่อมถึงกันนะครับจะทำให้เอาเสาไม่ออกนะครับน้ำปูนเชื่อมถึงกันไอ้รูตรงข้างๆนี้นะครับ ต้องเสียบทุกรูนะครับที่มีให้ไป เมื่อเทปูนเสร็จก็ต้องชักออกด้วยนะครับถ้าลืมชักก็เอาไม่ออกครับต้องแยกทิ้ง นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านมุมด้านบนกัน เนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ รูนึงก็ทะลุ20รางเลยทำงานง่ายๆนะครับ เดี๋ยวนี้เหล็กเสียบรูนะครับเราก็จะมี2ระบบนะครับเสียบด้านข้างกับเสียบด้านล่างนะครับแล้วแต่จะเลือกนะครับแต่ถ้างานเสารั้วลวดหนามนะครับผมแนะนำก็ให้เสียบด้านข้างอย่างนี้นะครับ นี้มาขั้นตอนการเทคอนกรีตนะครับวันนี้ใช้ปูน 0.68 คิวนะครับ เทในตัว3นิ้ว20ราง6เมตรนะครับอันนี้ลูกค้าทำสลัมมาค่อนข้างที่จะเหนียวใช้ได้นะครับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมอเตอร์เขย่าก็ลงอยู่แล้วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะมาขั้นตอนการเขย่านะครับ ติดคานเขย่าด้านบนนะครับอันนี้ปูนที่ยังไม่เขย่านะครับเดี๋ยวมาดูเปิดมอเตอร์เขย่ากันแล้วว่า
พอแล้ว
จะเป็นยังไงบ้างเอากดเลย
เอ้า
ปูนก็ลงนะครับ ฟองอะไรมันขึ้นเลยนะครับ เกียร์เลยเกียร์เลย การเขย่าก็เขย่าเป็นช่องๆไปนะครับเขย่าช่องแรกเสร็จแล้วนะครับก็ขยายไปเขย่าช่องอื่นต่อนะฮะ
ก็เลยเอาซะแรงเนี่ยไม่ต้องเอาแรงมาก
มันจะเป็นเขี้ยวล็อกอย่างนี้นะครับมันก็จะล็อกที่ตัวราง
ไม่พอ ผมเอาให้พอเลย ไม่พอสักทีใช่ไหม
นี่ก็มาจับที่ตัวใหม่นะครับ ก็มาดูการทำงานของตัวเขี้ยวล็อกนะครับเนี่ยล็อกอย่างนี้นะครับ ไม่หลุดแน่นอน ตัวเกลียวก็ใช้เกลียวใหญ่เลยนะครับ ขันให้แน่นอย่างเดียวนะครับ
เดี๋ยวลองพ่อหินลองอยู่
พี่ขัดให้เห็นสันเหล็กเลยนะครับให้เห็นสันเหล็กเหมือนแผ่
ปาดให้เห็นสันเลขเลย
นพื้นพี่อ่ะ มันจะได้ไม่เชื่อมกันเป็นแพ
เอ้า ลองดู
ยังไม่แน่นยังไม่แน่น เหลือก็ช่องที่เขย่าเสร็จแล้วนะครับปูนลงข้างล่างแล้วนะครับตรงนี้ก็แต่งพี่ระวังเข้าไปในนี้นะเดี๋ยวตัดลวดยาก นี้มาเขย่าซ้ำอีกรอบนะครับ เพื่อให้ดูผิวนะครับว่าโอเคให้มันซุดนะครับให้เห็นตัว สันเหล็กนะครับ อันนี้เราก็ทีนี้แล้วแต่เราแล้วนะครับ ว่าเราจะเลือกแต่งไม่แต่งหรือถ้าบางคนก็แบบสภาพนี้ก็คือพอใช้ได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ บางท่านก็มาขัดมันอีกทีก็ได้ แต่ก็ต้องนึกสภาพการใช้งานครับเสารั้วลวดหนามอยู่ในไร่ในสวนบางทีอาจจะไม่ได้ซีเรียสถ้างั้นพอละ
น้ำมันเครื่องจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
หัวนี่ไม่สวยนะ
นี่นะฮะ นี่นะครับ ผลงานที่เทมา4ร่องนะครับไอ้4ต้น4ท่อนต่อราง ครั้งนี้นะครับ1.50 มนะครับ80 ต้นเลย ถ้าทำ2 เมตรได้60นะครับทำ3 เมตรได้
ปูนะเก่งไม่ต้องกลัวนะเนี่ย
40ครับ
เนี่ยเดี๋ยวมันก็ยุบครับ
ยุบ เดี๋ยวก็เอาเล็กไม่
โอเคนะครับ เปิดตัวเหล็กคาดตัวกั้นนะครับ มาดูว่าน้ำปูนท่วมลวดเส้นล่างไหมอ่ะท่วมนะพี่แต่อันนี้มันเข้าใจว่าเป็นน้ำอย่างเดียวนะไม่แน่จะมีปูนอะไรเท่าไหร่นะมันใสๆอ่ะ นะเดี๋ยวจะรอให้เซ็ตไอตอนพี่ ชักเหล็กเสียบก็มาทำพร้อมกันก็ได้เพราะตอนนี้มันยังเป็นน้ำอยู่ก็เอาออกยากเดี๋ยวพอมันนิ่มๆแล้วก็เขี่ยง่ายกว่า นะฮะ อันนู้นนะครับอันนู้นด้วยอันนู้นด้วย
ไม่เต็มไม่เต็ม
คือมันท่วมลวดเส้นล่างตัดไม่ได้
ที่ไปนะ
เวลาเราตั้งของเราอย่าตั้งฝังทางเดินเราตั้ง
เที่ยง
ยัดใต้โต๊ะเลยพี่ยัดใต้โต๊ะเลย
ใต้โต๊ะเลยใต้โต๊ะ
ล้างก่อนไหมอ่ะ
เดี๋ยวรูปสักนิด
นี่เอาใส่ยังล้างก่อนเนี่ยไม่รู้ว่าไปโดนอะไรหมดแล้วนี่
มันก็ทั้งวันอย่างนั้นเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้เอาไว้ให้ผมใช่ไหม
ใช่ใช่ ผม marker ไว้แล้วนะครับก็ อันนี้ก็ ตัวเส้นล่างก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องมาเคลียร์ น้ำท่วม ตอนนี้นะครับงานเทก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเราเขย่าเรียบร้อยนะครับมอเตอร์เขย่าเราก็มาเก็บไว้งี้นะครับสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะครับก็คือ ทางพี่ช่างเนี่ยครับแล้วเขาก็จะแต่งผิวนะครับให้เห็นสันเหล็กให้เห็นความเรียบเนียนสวยงามนะครับความสวยงามขัดมันไหมอันนี้ก็แล้วแต่ ท่านนะครับว่าต้องการความสวยแค่ไหนนะครับบางท่านก็งานเสารั้วหนามก็ปล่อยผ่านได้นะครับทีนี้สิ่งที่เราทำต่อหลังจากนี้นะครับ2อย่างด้วยกัน 1. ชักเหล็กเสียบรูรอยลวดหนามด้านข้างออกนะครับหลังจากที่ปูนเซ็ตตัวโดยประมาณ1ชั่วโมง จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับปูนลูกค้านะครับปูนท่านเซ็ตตัวเร็วก็มาชักได้เร็วห้ามลืมเด็ดขาดถ้าลืมจะชักไม่ออกนะครับจะต้องแยกเสา ออกมานะครับเพื่อจะชักเหล็กออกมาได้เพราะงั้น ถ้าเทช่วงกลางวันอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาลืมหรอกถ้าเทเสร็จเย็นเนี่ยบางทีเด็กเลิกงานไปแล้วไม่มีใครมาทำต่อจะเป็นปัญหา สิ่งที่2ต้องมาทำก็คือ ดูว่าน้ำปูนท่วมตัวลวดเส้นล่างของตัวกั้นไหมนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะ
อยู่ไปเลยเหรอ
แต่อันนี้คือมันเป็นน้ำเหลวๆเป็นน้ำปูนนะฮะ บางทีปูนสลัมเหลวมากๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเข้าไปได้ ถ้าน้ำปูนเข้าไปได้เนี่ยสิ่งที่จะเกิดคือ เราตัดลวดไม่ได้นะครับ
ไปไว้ก่อนไป ก่อนไปก่อนไปเลย
เพราะงั้นเราตอนนี้มันก็เป็นน้ำอยู่ก็ยังเอาออกยากดูด้วยเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ว่าจะเอาหลอดดูดมาได้เลย เราก็รอให้ปูนมันเซ็ตตัวก่อนก็คือ ตอนที่เรามาชักเหล็กเสียบออกนั่นแหละ เราก็ค่อยเอาหาอะไรมาเขี่ย ให้มันออกมาให้เห็นลวดเส้นล่างไม่ต้องออกให้หมดเห็นลวดเพื่อตัดได้ใช้เหล็กสกัดได้ นะครับก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นไม่มีอะไรนะฮะทิ้งปูนไว้ 16-20 ชั่วโมงให้ปูนเซ็ตตัวนะครับทำการตัดลวด อันนี้มีด้วยกัน4ช่องนะฮะ4ช่องต้องตัดลวดด้วยกัน5แนว1 1นะฮะ1ตรงนี้ 2 3 4 5เวลาตัดลวดให้ปลอดภัยต้องตัด ตรงกลางเสมอเพราะจะลดทอนแรงดีดนะครับ ตัดออกนะครับ เวลาตัดให้ยืนด้านข้างหรือยืนบนโต๊ะเลยเพื่อความปลอดภัยนะครับยังมีจังหวะที่โอกาสลวดสลิปได้อยู่นะครับ ทีนี้ก็เอาเสาออกเอาเสาออกก็ดูตามวิดีโอครับใน TikTok ใน Facebook YouTube นะครับมี การวิดีโอการเอาออกให้อยู่แล้วนะครับก็ไม่ยากนะครับมีตัวเพจยกหัวเสาอะไรต่างๆที่เรา ทำไว้ support การแกะเสาออกนะครับก็โดยประมาณนี้นะครับ ก็เสารั้วหนามนะครับ3นิ้ว4นิ้วแบบเหลี่ยมท้องปิงนะครับ หัวตรงหัวแหลมเรามี support ให้หมดนะครับก็ลองดูว่าสนใจแบบไหนนะครับ สุดท้ายก็ฝากกันด้วยครับสำหรับโรงกลึงมานิตย์ จักรกลนะครับแบบหล่อคอนกรีตอาร์แลนด์นะครับท่านใดที่สนใจก็ฝากติดต่อได้ใน Facebook YouTube และ TikTok นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ